เรื่องราวของพระอรหันต์จี้กง ผู้บำเพ็ญสะสมบารมีที่จะได้เป็นเทพเซียน ก็กลับต้องลงมาช่วยแก้ปัญหาให้กับคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่โดนปีศาจมังกรเข้ามาก่อกวน ทั้งปีศาจแดงมังกรหงหญิง และปีศาจหวงหยวน ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะปีศาจมังกร ต้องการที่จะดูดวิญญาณเพื่อสะสมให้ตัวเองมีชีวิตที่ไม่มีวันตาย สวัสดีมิตรรักชาวสปอยหนังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาม่ามูวี่ และวันนี้ผมก็จะมาสปอยหนังให้ทุกคนฟังอีกเช่นเคยนะครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า Real and Fake Ji Gong 2023 เรื่องราวจะเป็นยังไงเข้าไปรับชมกันครับ ท่ามกลางทะเลที่กว้างใหญ่และในบรรยากาศรอบตัวที่มืดมิด เป็นเวลาค่ำที่ยังมีเรือพายอยู่พร้อมกับคนที่อยู่บนเรือ คุณชายจางที่หันมาถามคนพายเรือว่าเมื่อไหร่จะถึงที่หมาย และอีกฝั่งหนึ่งก็ตอบกลับมาว่าอีกไม่นานก็จะถึงแล้ว เมื่อคุณชายมองไปที่ด้านหน้าของเรือ ก็ทำให้เขาต้องดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่กับหญิงสาวตรงหน้า หงหญิง สาวสวยที่เธอได้มาอยู่เคียงข้างบนเรือลำนี้ด้วยกัน และในขณะที่เขากำลังมองเธอที่เดินเข้ามาหา จนในเวลานี้เธอก็มานั่งอยู่ตรงหน้าเขาด้วยความงามที่ทำให้คุณชายจางเคลิบเคลิ้มแต่แล้วภาพทุกอย่างที่อยู่ต่อหน้าเขาก็พลันสลายหายไป เมื่อเขาอ้าแขนที่จะกอดเธอคนนี้ แต่แล้วหงหญิงก็ปรากฏตัวออกมาด้านหลังคุณชายจางอีกครั้ง ในตอนที่คุณชายสารภาพออกมาว่าเขารักเธอมากขนาดที่ยอมถวายชีวิตให้ได้ และในเมื่อเขาบอกเช่นนั้นแล้ว ก็ทำให้เธอเริ่มที่จะดูดวิญญาณของเขาอยู่ในเวลานี้แต่แล้วไม่ทันที่หงหญิงจะสามารถดูดพลังออกจากตัวคุณชายได้เท่าไหร่ ทันใดนั้นก็มีจี้กงพระรูปหนึ่งกระโดดเข้ามาขัดขวางภายในที่แห่งนี้ พร้อมกับพัดคู่ใจ และเมื่อนางมารร้ายหงหญิงเห็นเข้า เธอก็หายตัวไปเหลือแต่เพียงคุณชายจาง ที่นางไม่รู้ว่าได้เกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่ในเสียงและร่างที่หายไป ในความจริงแล้วปีศาจหงหญิงไม่ได้หายไปจากห้องนี้ และขณะที่อาจารย์จี้กงเดินรอบห้อง เพื่อตรวจดูความผิดปกติอยู่ ปีศาจร้ายที่วนเวียนอยู่นั้นก็ปรากฏตัวมาด้านหน้าให้พวกเขาได้เห็น แต่นั่นก็ช้าไป เมื่อจี้กงพ่นเหล้าที่เพิ่งดื่มเข้าไปใส่หน้าเธอ แต่ด้วยพลังของเขาที่มีมากกว่า เลยทำให้ในเวลานี้ที่เขานอนทับปีศาจร้ายตัวนี้อย่างฝ่ายที่อยู่เหนือกว่า ฝั่งทางด้านคุณชายจางกลับมองเห็นว่าปีศาจร้ายตัวนี้เป็นเพียงหญิงสาวคนสวยคนหนึ่ง ที่เขาหลงเสน่ห์อยู่เท่านั้นเอง แต่อาจารย์กลับบอกว่าเธอคนนี้คือปีศาจมังกรแดง และไม่ทันขาดคำที่พูด หงหญิงก็แปลงหน้ากลายเป็นมังกร เมื่อจี้กงเห็นแบบนั้น เขาก็บอกกับเธอให้กลับใจจากวิชามารพวกนั้นซะ แต่โดยความดื้อดึงที่จะต้องเข้ามาทำร้ายพวกเขาให้ได้ เธอโดนพลังจากจี้กงทำร้ายและกระเด็นล้มลง ก่อนที่เธอจะหายตัวหนีไปก่อน พร้อมกับฝากความแค้นทั้งกับอาจารย์และคุณชายจาง เตรียมตัวรอความตายได้เลย หลังจากที่อาจารย์จี้กงและคุณชายจางเจอกับปีศาจมังกรที่หนีไปแล้ว เขาคิดว่าจะรอดปลอดภัย แต่ในเวลานี้พวกเขาทั้งคู่กลับมาอยู่ในห้องของปีศาจมังกรดำ นั่นทำให้คุณชายเกิดความกลัวขึ้น จนอาจารย์ต้องเตือนเขาว่า ถ้าเราไม่เดินไปข้างหน้า ก็ต้องเดินถอยหลัง ในขณะที่ความคิดของคุณชายกลับบอกว่า ให้เราเดินถอยหลังกันดีกว่า เพราะจะได้ไม่ต้องโดนมันเคี้ยว แต่กลับทำให้จี้กงบอกกับเขาไปว่า หากเขาต้องการที่จะเดินถอยด้านหลัง ตัวอาจารย์จะเดินหน้าเอง แต่ไม่ทันที่คนทั้งสองจะเริ่มเดินไปทางไหนกัน ก็มีเสียงของปีศาจมังกรตัวนี้ออกมาว่า การที่อาจารย์เอาตัวเข้ามาเกี่ยวกับคุณชายคนนี้ เหมือนบังคับให้มันต้องจัดการกับเขาทั้งสองคน แต่ไม่ว่าปีศาจจะพูดยังไงก็ตาม เขาก็พูดเด็ดขาดว่า เมื่อรู้ว่ามีการทำเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เขาไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งเฉยได้ และทางที่ดีมันควรเลิกฝึกวิชามารได้แล้ว แต่ปีศาจก็บอกให้กับอาจารย์ได้รู้ว่า มันคิดว่าการฝึกวิชามารแบบนี้ยังดีกว่าการเป็นเทพแบบเซียนไหนๆและในขณะที่คุณชายยังโวยวายและร้องด้วยความกลัวอยู่นั้น อาจารย์ก็แสดงวิชาโดยใช้พัดประจำตัวนี้ ให้เกิดไฟลอยพุ่งจากด้านในท้องของปีศาจมังกรออกมาทางปากของมันด้านนอก และด้วยไฟที่คุกอยู่ด้านในท้อง ก็ทำให้มันต้องดิ้นพล่านอยู่กลางท้องฟ้าในเวลานี้ ส่วนบรรยากาศด้านล่างที่มีชาวบ้านและผู้คนมากมายพร้อมกับโคมไฟที่ส่องสว่างมาทางเดิน และเมื่อเสียงของปีศาจมังกรดำร้องดังด้วยความเจ็บปวดอยู่ด้านบน ก็ทำให้ชาวบ้านต่างได้ยินพร้อมกับชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า และเมื่อมันทำท่าจะใกล้ตกลงมาด้านล่าง ชาวบ้านต่างพากันหลบหนีซ่อนตัว จนในเวลานี้ทำให้มันทนกับความเจ็บปวดไม่ไหว และพ่นไฟจากด้านในท้องออกมาด้านนอก พร้อมกับอาจารย์จี้กง และคุณชายจางที่ออกมาด้านนอกได้สำเร็จ แต่ในขณะที่คุณชายกลับมีสภาพใบหน้าที่ดำไหม้และเสื้อผ้าที่โดนเผาจนหมด แต่เรื่องทั้งหมดก็ยังไม่จบแค่นี้ เพราะด้านหน้าของเขาทั้งสองคนคือ ปีศาจมังกรดำที่หยุดจ้องพวกเขาอยู่ด้วยความโกรธ โดยเฉพาะจี้กงที่ทำให้มันต้องเจอกับเรื่องราวยุ่งยากทำให้ทั้งอาจารย์และคุณชายต่างโดนปะทะจากแรงปีศาจพวกนี้ และเมื่อโดนฝ่ายปีศาจโจมตี ก็ทำให้อาจารย์จี้กงไม่ยอมอยู่นิ่งเฉย เขาใช้วิชาพัดเพื่อทำให้เกิดไฟลุกกลับคืนไป และในขณะที่ฝ่ายปีศาจมังกรได้ใช้วิชามารกลับมา เขาก็ใช้พัดป้องกันไว้ได้ และเมื่อต่างฝ่ายต่างสู้กันสลับไปมา โดยที่ไม่มีใครยอมใคร จนทำให้ปีศาจมังกรดำพูดดูถูกอาจารย์ว่ามีฝีมือเพียงพอเท่านี้เองหรือไม่ทันขาดคำอาจารย์จี้กงก็ใช้วิชาพัดจิ้งฉือสวนกลับไป ส่วนฝ่ายปีศาจมังกรก็สวนกลับมาด้วยสายฟ้าฟาดใกล้เข้ามาที่เขายืนอยู่ จนต่างฝ่ายต่างสู้กันไปมาและจี้กงมองเห็นว่าขืนปล่อยพลังสู้กันไปมาแบบนี้ ก็ไม่มีวันสิ้นสุดเสียที เลยทำให้เขาเลือกที่จะแบ่งภาคเป็นสองคนร่างหนึ่งกระโดดขึ้นไปอยู่ด้านหัวปีศาจและอีกด้านหนึ่งอยู่ฝั่งหางจากนั้นก็เริ่มทำร้ายมันด้วยการขูดเกล็ดที่ลำตัวของมัน หลังจากนั้นอาจารย์จี้กงก็กระโดดลงมายังพื้นด้านล่าง และปล่อยพลังยันไล่ปีศาจมังกรดำจนมันตกลงมาด้านล่างพร้อมกับร่างกายเป็นสภาพมนุษย์และทำให้หงหญิงเข้ามาอยู่ข้างๆเขา และก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้น เขารีบบอกกับเธอว่าให้หนีไปก่อน จากนั้นไม่นานร่างของปีศาจมังกรดำก็ค่อยๆสลายร่างออกไปเป็นเกล็ดละอองลอยขึ้นสู่ด้านบน พร้อมกับเสียงร้องของเธอที่เรียกเพียงแค่ว่าท่านพี่ทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าอาจารย์จี้กง ที่เขามองเห็นทุกอย่างด้วยความเวทนาปีศาจทั้งคู่นี้ ในเมื่อตอนนี้ที่เหลือเพียงเธอหงหญิงเพียงผู้เดียว และทำให้รู้สึกว่าไม่เหลือใครอีกแล้ว เธอไม่ห่วงแม้แต่ชีวิตของตัวเอง พร้อมกับบอกจี้กงให้มาเอาชีวิตเธอไป แต่ด้วยความที่เขาสงสาร และเห็นว่าเธอได้เสียคนรักไปแล้ว อาจารย์ได้ให้โอกาสเธอได้กลับตัวใหม่ และให้ออกไปจากเส้นทางวิชามารนี้ซะ แต่การไว้ชีวิตเธอในครั้งนี้ ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกสำนึกบุญคุณ แต่กลับทำให้เธอเก็บความแค้นนี้ไว้ และต้องกลับมาล้างแค้นให้ได้ จากนั้นหงหญิงก็หายตัวไป จากนั้นเขาได้ปลดปล่อยวิญญาณที่โดนขังไว้ในโคมดูดวิญญาณ พร้อมกับแผ่เมตตาให้กับวิญญาณเหล่านั้นไปสู่ภพภูมิที่ดี และก็มีเสียงวิญญาณเหล่านั้นขอบคุณอาจารย์จี้กงที่ปลดปล่อยพวกเขาออกมาให้เป็นอิสระ และเมื่อทุกอย่างอยู่ในความสงบแล้ว ชาวบ้านก็เริ่มที่จะพากันออกมาจากที่หลบซ่อนตัว ทุกคนต่างเอาอาหารและผลไม้มาให้กับอาจารย์จี้กง แต่ห่างกันไม่ไกล ได้มีปีศาจตัวหนึ่งยืนแอบดู ชาวบ้านที่เข้ามาให้ความชื่นชมในตัวของจี้กง และชื่อของมันคือหวงหยวน ปีศาจที่มีหน้าตาอัปลักษณ์จนต้องใช้ผ้าคลุมปิดบังในหน้าของตัวเองเอาไว้ และเมื่อมันเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าแล้วก็หายตัวไปในทันที ส่วนทางด้านหงหญิง เมื่อเธอได้สูญเสียผู้ที่มีความสำคัญอย่างปีศาจมังกรดำไปแล้ว เธอก็นอนหมดสติอยู่ภายในถ้ำและก็ทำให้ปีศาจหวงหยวนที่อยู่ภายในถ้ำแห่งนั้นได้เข้ามาพาเธอไปรักษา หลังจากที่เหตุการณ์นั้นผ่านล่วงเลยมานานถึง 20 ปี ณ ที่พักอาศัยที่มีการตั้งโต๊ะพิธีขับไล่ปีศาจอยู่ ด้านหน้ามีอาจารย์ที่แต่งตัวคล้ายกับอาจารย์จี้กง ที่กำลังไล่ปีศาจออกจากตัวคุณชายที่โดนจับมัดอยู่ ทำให้เขาไม่กินดื่มมานานแล้ว 3 วันเต็มๆ อีกทั้งยังชอบแอบวิ่งออกไปกัดชาวบ้าน และเมื่ออาจารย์คนนี้ไม่ว่าจะใช้วิชาอะไร ก็ไม่สามารถขับผีร้ายตัวนี้ออกไปได้ ทำให้ใต้เท้าจาง พ่อของคุณชายที่ยอมเพิ่มทองคำเพื่อเป็นสิ่งล่อใจอาจารย์ ถึงแม้ว่านักพจน์คนนี้ที่คิดว่าตัวเองเก่งเหนือกว่าจี้กง ใช้วิธีติดยันไปที่กลางหน้าผากของชายคนนี้แล้ว และเหมือนเขาจะหยุดนิ่งและไม่แสดงอาการออกมาว่ามีปีศาจเข้าสิงอีกแล้ว แต่จู่ๆคุณชายก็เข้ามาจับยึดที่ขาของนักพจน์คนนี้ และในเมื่อปีศาจที่อยู่ในร่างของคุณชายคนนี้ได้หลุดออกไปจากพิธีแห่งนี้แล้ว มันพาร่างของเขาลอยพุ่งตัวไปด้านหน้า และออกไปทำร้ายผู้คน ส่วนนักพจน์ที่โดนทิ้งให้นอนหมดสติไป เมื่อคุณชายที่โดนปีศาจเข้าสิงหนีหลุดออกไปได้แล้ว หัวหน้าชุดจับกุมที่จามจับตัวเขาได้ พร้อมกับรายงานต่อให้เจ้าเท้าจางว่า นอกจากลูกชายเขาที่โดนปีศาจสิงเข้าครอบงำแล้ว ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนในที่แห่งนี้ที่โดนพิษของมัน แต่ด้วยความที่คดีนี้มีการสืบค้นหาต้นตอที่ล่าช้าทำให้เขาต้องหาคนคนหนึ่งที่เรียกว่าผู้มีบุญคุณเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ ภาพตัดมาด้านบนสวรรค์ที่อาจารย์จี้กงกำลังนั่งนิ่งสงบ เพื่อบำเพ็ญเพียรที่จะเพิ่มระดับเทพเซียน และฝึกความแข็งแกร่งของลมปราณในร่างกาย ในขณะที่โลกมนุษย์ด้านล่างนั้นใต้เท้าจางที่เฝ้าแต่ก้มกราบไหว้รูปปั้นจี้กง และร้องขอความช่วยเหลือ แต่หัวหน้าชุดจับกลุ่มนี้ เธอกลับมองว่าการทำแบบนี้ไร้ผล เราควรหาสาเหตุของยาพิษที่ทำให้ชาวบ้านตายจะดีกว่า แต่เธอไม่รู้หรอกว่าเสียงร้องขอความช่วยเหลือของใต้เท้าจางกลับได้ยินไปถึงอาจารย์จี้กงที่อยู่บนสวรรค์ได้จริงๆด้านในศาลที่มีรูปปั้นจี้กง เมื่อเขาลงมายังโลกมนุษย์นี้แล้ว อาจารย์ก็ร้องเรียกเจ้าที่แห่งนี้ให้ออกมา และในขณะที่หมู่บ้านแห่งนี้เกิดปีศาจเข้ามาทำร้ายผู้คน แต่เจ้าที่กลับไม่รู้เรื่องอะไรมากไปกว่า แค่เห็นว่าชาวบ้านตกลงไปในแม่น้ำเท่านั้น ทำให้อาจารย์บอกว่าเขาจะตามสืบเรื่องนี้เอง ส่วนตัวของเจ้าที่แห่งนี้ ด้วยความที่เขาไม่อยากให้อาจารย์เข้ามายุ่ง เลยอ้างว่าการตามสืบเรื่องนี้ อาจทำให้อาจารย์ต้องสูญเสียพลังที่บำเพ็ญเซียนจนหมดไปก็ได้ อีกทั้งหากร่างแท้เกิดความเสียหาย ก็อาจจะทำให้เขาเป็นเซียนไม่ได้อีกเลยและเมื่อในเวลานี้ปัญหาอยู่ที่ร่างแท้ของจี้กง ที่ต้องดูแลรักษาอย่างเป็นพิเศษแล้ว อาจารย์เลยเอามาเก็บไว้ในรูปปั้นของเจ้าที่นี้แทน และเป็นการที่ทำให้เจ้าที่นี้ต้องดูแลรูปปั้นเป็นพิเศษ เพราะหากร่างของอาจารย์นี้เป็นอะไรไป ร่างของเขาก็จะแย่ไปด้วย เพราะเป็นที่เก็บร่างแท้ของเขาด้วย ส่วนเรื่องพลังลมปราณที่เขาคิดว่าไม่ต้องใช้ในการปราบปีศาจมากมายเท่าไหร่ และไม่น่าเป็นปัญหาเหมือนอย่างที่เจ้าที่พูดเอาไว้ ในขณะที่ใจกลางหมู่บ้านมีการติดประกาศให้ชาวบ้านช่วยกันตามหาจี้กงและหากใครที่ตามหาได้ก็จะได้เงินรางวัล2ตำลึงไปแต่ด้วยความที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ตั้งแต่แรกทำให้หัวหน้าชุดจับกุมนี้ต้องดึงประกาศนี้ออกไปและเมื่อเธอได้เดินเข้ามาภายในที่ว่าการแห่งนี้ทำให้เห็นว่าใต้เท้าจางได้เตรียมเงินทองไว้พร้อมแล้วสำหรับผู้ที่เป็นอาจารย์จี้กงตัวจริงเข้ามารายงานตัวในที่นี้จนเมื่อถึงเวลาแล้วใต้เท้าจางก็เปิดให้ผู้คนที่เป็นอาจารย์ตัวจริงเข้ามารายงานตัวต่อหน้าเขาแต่นั่นก็ทำให้เขาต้องเจอกับจี้กงตัวปลอมทั้งที่ทำตัวให้สกปรกและมีกลิ่นตัวเหม็นหรือวาดรูปมังกรเอาไว้เพื่อรู้ว่าเป็นผู้ที่เคยปราบปีศาจมังกรมาก่อนบางคนที่เป็นหญิงแต่กลับปลอมตัวมาเป็นอาจารย์หรือแม้แต่นักพจน์ที่เคยเข้ามาทำพิธีขับไล่ปีศาจให้คุณชายมาก่อนและนอกจากที่จะทำให้เจ้าท้าวปวดหัวแล้วเขายังไม่สามารถตามหาอาจารย์จี้กงตัวจริงได้และเมื่อไม่มีใครเข้ามารายงานตัวแล้วก็มีเท้าของผู้หนึ่งที่เดินเข้ามาคนผู้นั้นที่ย้อนความจำใต้เท้าว่ายังจำวิธีการไล่ปีศาจที่ผ่านมาได้หรือไม่เพียงคำพูดเท่านี้ก็ทำให้เขาแทบจะวิ่งเข้าหาอาจารย์จี้กงที่ยืนอยู่ด้านหน้าในทันทีแต่ยังไม่ทันที่จะดีใจก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมาอีกเมื่อมีเกียวแบกขบวนแห่ที่เดินล้อมบอกว่าอาจารย์จี้กงมาถึงแล้วนอกจากที่จะทำให้ใต้เท้าจางเข้าใจผิดว่าอาจารย์แบ่งเป็นสองร่างแต่จริงๆมีเพียงจี้กงตัวจริงที่อยู่ภายในที่ว่าการกับใต้เท้านั้นว่าคนที่มาพร้อมขบวนเกี้ยวนั้นไม่ใช่อาจารย์จี้กงตัวจริง ในเมื่อเหตุการณ์เกิดความสับสนว่าไม่รู้ว่าใครเป็นอาจารย์จี้กงตัวจริงแล้วก็ทำให้จี้กงตัวจริงที่ต้องเดินเข้ามามองอีกคนที่เดินออกมาจากเกี้ยวใกล้ๆทั้งหมวกน้ำเต้าและใบพัดคู่ใจที่มีเหมือนกันหมดกับเขาต่างฝ่ายที่ร้องบอกว่าตัวเองเป็นตัวจริงและจี้กงตัวปลอมที่บอกว่าเขาลงมาช่วยชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากปีศาจจนเมื่อทั้งสองปะทะฝีมือกันแล้วก็ทำให้อาจารย์จี้กงตัวจริงต้องหลบไปก่อนเพราะอีกฝ่ายขโมยพัดประจำตัวของเขาไปแล้วรวมถึงชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องอะไรต่างยกย่องตัวปลอมว่าเป็นอาจารย์ที่มีความสามารถณศาลเจ้าที่อาจารย์ตัวจริงได้เข้ามาเค้นถามกับเจ้าที่แห่งนี้ถึงสาเหตุการปรากฏตัวของตัวปลอมและเอารูปปั้นเจ้าที่มาเป็นข้อต่อรองหากไม่บอกรูปปั้นนี้ก็จะโดนทำร้ายไปด้วยจนทำให้เจ้าที่ต้องเอาตำรารายชื่อผู้บำเพ็ญเซียนในแถบนี้ให้เข้ามาดูเพราะมีเพียงกลุ่มนี้เท่านั้นที่จะสามารถมีวิชาเปรียบเทียบกับจี้กงได้รวมถึงที่จะสามารถจะขโมยเอาพัดจิ้งจือจากเขาไปได้ ในขณะที่ด้านนอกเป็นเวลาค่ำคืนแล้วยังมีชายคนหนึ่งที่เดินอยู่และเขาก็ได้ยินเสียงของหญิงสาวหัวเราะพร้อมกับเชิญชวนเขาให้เดินมาสถานที่แห่งหนึ่งจนมาสถานที่หนึ่งที่ด้านนอกติดป้ายว่าสะหมิงเย่อและเมื่อเขาเดินเข้าไปด้านในก็พบว่ามีหญิงสาวหลายคนที่ไล่ลำพร้อมกับเข้ามาห้อมล้อมและกวักมือเชิญชวนเขาจนทำให้เขาล้มตัวลงนอนด้วยความเคลิบเคลิ้มท่ามกลางกลุ่มควันลอยรอบล้อม ส่วนเมื่อเจ้าเท้าจางคิดว่าอาจารย์จี้กงที่อยู่กับเขาเป็นตัวจริงเขาจึงให้อาจารย์เข้ามาช่วยในการขับไล่ปีศาจออกจากตัวคุณชายถึงแม้ในตอนนี้ที่จี้กงตัวปลอมมีพัดจิ้งฉือแล้วเขายังไม่สามารถที่จะควบคุมการใช้งานพัดให้เป็นไปตามที่ต้องการได้และไม่ว่าจะทำยังไง ปีศาจก็ยังไม่ยอมออกไปจากตัวคุณชาย รวมถึงในเวลาเดียวกันนี้ อาจารย์จี้กงตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้น และเขามาครั้งนี้ก็เพื่อมาช่วยลูกชายของใต้เท้าจางก่อน ในสถานการณ์แบบนี้ ปีศาจที่ปลอมตัวเป็นอาจารย์จี้กงนั้นก็เลือกที่จะหลบตัวออกไปก่อน และเมื่อจี้กงปรากฏตัวขึ้นไม่มีพัดคู่ใจแล้ว เขาเลือกที่จะถูกขี้คายเป็นยาอายุวัฒนะและยัดใส่ปากของคุณชายแทน หลังจากที่เขาอาเจียนออกมาเป็นไส้เดือน และมันก็สลายหายไปในทันที หลังจากที่คุณชายหายดีแล้ว อาจารย์ได้บอกกับใต้เท้าว่านี่คือปีศาจงอนก่อยงูเถาวัลย์ที่เข้ามาครอบงำคุณชาย และจริงๆแล้วไม่ใช่อาคมหรือยาพิษอย่างที่หัวหน้าชุดจับกุมสงสัย แต่พิษของปีศาจตัวนี้ร้ายยิ่งกว่ายาพิษใดๆ และเมื่อจี้กงตัวจริงได้ทำผลงานให้เป็นน่าชื่นชมต่อหน้าใต้เท้าและบุคคลที่มาเห็น ปีศาจปลอมตัวเป็นจี้กงนี้ที่แท้ก็คือปีศาจหวงหยวน มันแบ่งร่างออกมาเป็นปีศาจที่ออกมาสร้างความแตกจิตใจให้กับชาวบ้านแห่งนี้ และตัวมันที่ปลอมเป็นจี้กงเข้ามาแสดงตัวปราบปีศาจตัวนี้เอง เพื่อให้ชาวบ้านและใต้เท้าได้เห็นว่าเขานี่แหละเป็นจี้กงตัวจริง ในเวลาต่อมาที่ทุกคนกำลังหลงชื่นชมกับอาจารย์จี้กงตัวปลอมนี้จี้กงตัวจริงกำลังเปิดตำราเพื่อหาว่าปีศาจตัวไหนที่ปลอมตัวมาพร้อมกับเปิดตำราเล่มนี้ให้กับหัวหน้ากองปราบนี้ได้เห็นด้วย ที่แท้มันก็คือปีศาจหวงหยวนที่ใช้เวลาสะสมการบำเพ็ญเทียบเซียนมานาน500 ปี มันเป็นทายาทที่ผสมระหว่างมังกรและงู ปีศาจตัวนี้มักมองว่าตัวเองด้อยค่าทำให้มันพยายามที่จะทำอะไรก็ได้ ให้เป็นที่ยอมรับของชาวบ้านเหมือนที่มันทำอยู่ในตอนนี้ ภายในถ้ำที่อยู่ของปีศาจหงหยวนนี้ เมื่อมันเดินมาอยู่ที่ตรงหน้ารูปปั้นจี้กงสักพักก็กลับไปนั่งเปิดตำราพร้อมกับหงหญิงที่เดินเข้ามา เธอพยายามที่จะพูดให้เขาเกิดความรู้สึกเกลียดจี้กงมากขึ้น ด้วยการพูดว่าถ้าเป็นอาจารย์จี้กงที่ทำทุกอย่างก็เป็นที่ยอมรับ แต่ในทางกลับกันเขาที่ทำแบบเดียวกัน แต่ได้รับความเกลียดชังกลับคืนมา เมื่อเป็นแบบนี้เขาควรที่จะสวมรอยเป็นอาจารย์จี้กงตัวจริงเสียเลย แต่ในสิ่งที่หงหยวนยังรู้สึกกังวลอยู่ก็คือฝีมือและวิชาของอาจารย์ตัวจริงยังนำหน้าเขาอยู่มา แต่ปัญหาที่ว่าหงหญิงไม่มองว่ามันจะยากอะไร เพราะในเวลานี้พัดจิ้งจือก็อยู่ในมือเขาแล้ว ส่วนจี้กงมีเพียงพลังแค่ส่วนเดียวเท่านั้น เมื่อคดีในการตามสืบสวนยังไม่จบสิ้น และในที่ว่าการตอนนี้มีอาจารย์จี้กงอยู่2คน และใต้เท้าจางก็ยังไม่รู้ว่าใครคือตัวจริงกันแน่ แต่เขาต้องการให้ทั้งสองคนเข้ามาช่วยในการตามสืบคดีสระหมิงเหยวโดยที่หัวหน้าชุดจับกุมบอกว่าปัญหานี้คือไม่มีใครรู้ว่าสระแห่งนี้อยู่ที่ไหนกันแน่ แต่คำเฉลยที่มาจากจี้กงตัวจริงก็คือ มันแก้ได้ง่ายมาก โดยการหาเหยื่อล่อที่เป็นพวกบ้ากาม เมื่อปีศาจพวกนี้เห็นก็จะนำพาพวกเขาไปยังสระแห่งนี้เอง จนถึงวันที่ต้องตามสืบคดีนี้ เหยื่อที่ใช้ในการล่อก็คือใต้เท้าจาง และเมื่อทุกคนเดินกันมาจนถึงด้านหน้าที่ป้ายเขียนบอกว่าสระหมิงเหยวแล้ว ทั้งหมดยืนรอใต้เท้าอยู่ด้านนอก ยกเว้นเขาที่ต้องเสี่ยงเข้าไปคนเดียว และเมื่อใต้เท้าผลักประตูเข้าไปด้านในแล้ว ก็ทำให้เขาได้พบกับสาวงามหลายคนที่ยืนชวนและเข้ามาปฏิบัติเขา รวมถึงมีเสียงพิณดีดที่คอยบรรเลงให้ใต้เท้ามีความเคลิบเคลิ้มในอารมณ์ที่แท้จริงแล้วที่แห่งนี้ที่มีชายที่โดนฆ่าตายนอนเรียงรายกันอยู่แต่เขากลับมองไม่เห็นและโดนปิดบังตาด้วยภาพลวงตาไว้ส่วนทางด้านนอกขณะที่ทุกคนยืนรอใต้เท้าจางอยู่นั้นอาจารย์จี้กงตัวจริงได้ลองเชิงปีศาจตัวนี้ว่าเขารู้ว่ามันชื่อหวงหยวนและเป็นปีศาจที่มาจากการผสมระหว่างมังกรและงูแต่นั่นก็ทำให้อีกฝ่ายไม่ได้สนใจอะไรและเมื่อทั้งหมดได้เดินเข้าไปข้างในก็ทำให้เห็นภาพความจริงว่าจริงๆแล้วด้านในมีศพชายหลายคนที่นอนตายเกลื่อนอยู่ทำให้เสียงพิณยิ่งเร่งความดังให้คนที่เข้าไปข้างในปวดหัวมากขึ้นและเมื่อปีศาจหงหยวนที่ปลอมตัวเป็นอาจารย์จี้กงเข้าไปด้านในนั้นเขาก็ใช้พัดเพื่อกำจัดปีศาจตัวนี้ส่วนอาจารย์จี้กงตัวจริงเมื่อเข้ามาแล้วเขารีบพาหัวหน้ากองปราบหนีออกไปจากที่นี่ก่อนและหลังจากนั้นทั้งปีศาจหงหยวนที่ต้องสู้กับปีศาจที่อยู่ในด้านในสระน้ำแห่งนี้พร้อมกับทหารที่โดนปีศาจงูกัดกินไปทีละคนแต่สุดท้ายแล้วเขาก็สามารถใช้เถาวัลย์หยุดปีศาจพวกนี้ได้แต่หลังจากที่พวกเขาออกมาได้กันแล้วปีศาจงูตัวนี้ก็ยังไม่ตายแต่เธอเฝ้ามองดูเพื่อที่รอวันจะเอาคืนส่วนทางด้านอาจารย์จี้กงตัวจริงนั้นกำลังทำการถอนพิษให้กับชาวบ้านส่วนปีศาจหงหยวนในร่างของอาจารย์จี้กงตัวปลอมก็เดินเข้ามาพร้อมกับใต้เท้าจางพร้อมกับเสียงหัวเราะและบอกว่าปีศาจที่สาบมึงยนได้ตายไปหมดแล้วด้วยฝีมือของเขาทุกคนต่างชื่นชมเขาแต่ไม่มีใครที่รู้ว่าที่แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่อาจารย์จี้กงตัวจริงทางด้านสามิงเหยินที่มีปีศาจงูอยู่และหงหยิงได้พูดถึงแผนต่อไปเมื่อปีศาจงูได้แกล้งทำให้ทุกคนเชื่อว่าเธอได้ตายไปแล้วจากนั้นให้อาจารย์จี้กงใช้พลังบำเพ็ญเซียนจนหมดเพื่อที่จะให้เธอสามารถขโมยโคมดูดวิญญาณมาได้ในคืนพระจันทร์สีเลือดส่วนทางด้านภายในจวนที่พักของเจ้าเท้าจางพวกเขาเลี้ยงฉลองหลังจากที่ได้ฆ่าปีศาจสามเหมิงหยงได้แล้วแต่ก็มีคนหนึ่งพูดจาทิ่มแทงใจดำของปีศาจหงหยวนว่าหน้าตาสง่าราศีของอาจารย์ก็ทำให้ปราบปีศาจได้แล้วทำให้ปีศาจตัวนี้ต้องลุกขึ้นบีบแค้นคอคนที่พูดและถามว่าแล้วถ้าเขามีใบหน้าที่น่าเกลียดจะไม่สามารถปราบปีศาจได้เลยหรือพร้อมกับเดินออกไปอย่างหัวเสีย หลังจากที่มีปากเสียงกลางวงเล่ากันแล้วปีศาจหงหยวนก็เดินออกมาและเปิดเผยใบหน้าสภาพที่แท้จริงออกมาทำให้เขาเห็นความจริงว่าใบหน้าเขาที่แม้แต่เก็บลูกบอลให้กับเด็กยังทำให้เด็กกลัวและเรียกเขาว่าปีศาจทั้งที่เขายังไม่ลงมือทำร้ายใครเลยและความเก็บกดทั้งหมดที่ปีศาจหงหยวนได้เจอกับตัวเองนี้ก็ทำให้เขาดื่มเหล้ามากขึ้นกับความน้อยเนื้อต่ำใจในเรื่องหน้าตาอัปลักษณ์ของเขาเอง ในเวลาเดียวกันนี้หงหญิงก็ได้เดินเข้ามาเธอได้เห็นว่าหงหยวนมีความทุกข์ใจเธอรีบพูดใส่ไฟเพิ่มขึ้นให้เขาได้รู้ว่าเมื่อตอนนี้มีจี้กงตัวจริงเขาก็เป็นเพียงแค่ตัวปลอมเท่านั้น หลังจากที่ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายจากคดีสามหมิงเหยี่ยวแล้วจี้กงก็มาทำการถอนพิษให้กับชาวบ้านแต่ด้วยเขาที่ไม่มีพัดจิ้งฉือแล้วก็ทำให้ในการถอนพิษเขายิ่งต้องใช้พลังงานลมปราณตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมและหลังจากที่ถอนพิษให้กับชาวบ้านจนมีอาการดีขึ้นแล้วก็ทำให้เขาต้องนอนสลบจนหัวหน้ากองปราบคิดว่าเขาเป็นอะไรไป และเข้ามาดูแลด้วยความเป็นห่วง ในระหว่างนั้นก็ทำให้เขาได้ถามเธอว่าเป็นหญิงทำไมอยากที่จะเป็นหัวหน้ากองปราบการพูดคุยถึงทำให้เขาได้รู้ว่าที่แท้จริงแล้วแม่ของเธอตายด้วยฝีมือของปีศาจหลังจากนั้นในวัยเด็กที่เธอเฝ้าแต่กลัว และเมื่อโตขึ้น เธอบอกกับตัวเองว่าทุกอย่างต้องพึ่งตัวเองเท่านั้นถึงจะสำเร็จ และไม่นานภายในที่แห่งนี้ปีศาจหวงหยวนก็เข้ามาใส่ร้ายจี้กงว่าเป็นตัวปลอม อีกทั้งยังแอบสะกดจิตเอาตัวชาวบ้านคนหนึ่งเข้ามาในที่นี้ รวมถึงยังทำอะไรให้หัวหน้ากองปราบนี้ออกรับแทนเขาทุกอย่าง ในขณะที่มีเสียงชาวบ้านที่เข้ามามุงดูและด่าอาจารย์จี้กงว่า ตัวเขาก็เริ่มมีพลังลมปราณที่น้อยลงเรื่อยๆ และจู่ๆชาวบ้านที่ได้รับการถอนพิษก็มีอาการเหมือนเดิมทำให้เขาต้องรวบรวมพลังเข้ามาช่วยรักษาต่อ เพื่อให้พวกเขาได้หายทำให้เป็นช่องโหว่ให้ปีศาจหวงหยวนทำตามแผนของหงหญิง เข้ามาโจมตีอาจารย์จี้กงในขณะที่เขาไม่มีแรงต่อสู้ อีกทั้งทางด้านหัวหน้ากองปราบที่เธอโดนปีศาจหวงหยวนเปิดเผยความจริงว่าที่แท้เธอก็คือผู้หญิงที่ปลอมตัวมาเพื่อสมัครเป็นขุนนาง และทำให้เธอต้องรีบหนีออกไป พร้อมกับใต้เท้าจางที่สั่งทหารให้ออกไปจับกุมเธอ หลังจากที่จับตัวอาจารย์จี้กงตัวจริงไปได้แล้ว ชาวบ้านต่างพากันเรียกร้องให้มีการเผาเขาทั้งเป็นด้วยคิดว่าเขาเป็นจี้กงตัวปลอม และเมื่อไฟลุกท่วมกลางกองฟางที่ล้อมรอบตัวเขาแล้วจู่ๆก็เกิดมีลมแรงพัดขึ้นมา จนทำให้ไฟที่ลุกขึ้นกลับมอดไหม้ในทันที พร้อมกับร่างของอาจารย์จี้กงที่หายไปด้วย ในเวลาที่หัวหน้าชุดกองปราบกำลังพาตัวอาจารย์จี้กงหนีมาพร้อมกับการตามและล่าของหงหญิง และเมื่อปีศาจหงหญิงมาอยู่ต่อหน้าพวกเขาทำให้อาจารย์ได้บอกว่าในวันนั้นเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เขาได้ไว้ชีวิตเธอเพื่อให้กลับมาทำสิ่งเลวร้ายกว่าเดิม จนเมื่อหงหญิงกำลังใช้กำลังทำร้ายผู้คนทั้งสองคนอยู่หวงหยวนก็ปรากฏตัว และหลังจากที่เธอเอากระพวนจากจี้กงไปได้แล้ว เธอก็ยกให้เขาเป็นคนจัดการคนทั้งคู่แทน ภายในจวนที่พักของใต้เท้าจาง เมื่อคุณชายเดินออกมาหาเขา และเขาคิดว่าลูกชายตัวเองหายดีแล้ว ภาพด้านบนที่ในคืนนี้เป็นคืนพระจันทร์สีเลือดทันใดนั้นคุณชายก็มีอาการปีศาจเข้าเหมือนเดิม และวิ่งไล่ล่าพ่อของตัวเอง และเรื่องราวก็วุ่นวายมากขึ้น เมื่อชาวบ้านที่ออกมาเดินต่างมองเห็นพระจันทร์สีเลือดและพร้อมกันที่คุณชายวิ่งออกมาไล่ล่าพ่อของเขาทำให้ชาวบ้านแตกตื่นและวิ่งหนีไปพร้อมกัน ส่วนทางด้านของหงหญิงเมื่อเธอได้คมดูดวิญญาณจากจี้กงมาแล้ว ในเวลานี้เธอกำลังดูดวิญญาณทั้งหมดที่อยู่ด้านในเข้าไปในร่างของตัวเอง แต่แล้วหงหยวนก็ใช้อาวุธทำร้ายมัน และเขารู้ว่าหงหญิงหลอกใช้เขา เพื่อที่จะให้ได้คมดูดวิญญาณ เพื่อที่จะเพิ่มพลังให้กับตัวเธอเองเหมือนในวันนี้ แต่เธอกลับบอกว่าถ้าชาวบ้านรู้ว่าเขาเป็นจี้กงตัวปลอมอะไรจะเกิดขึ้น แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาเปลี่ยนความคิดได้ จนเมื่อความไม่เห็นด้วยทำให้เกิดการต่อสู้ และหงหยวนก็เริ่มต้นฆ่าปีศาจงูตัวแรกตายไปได้ แต่ก็แลกด้วยการที่เขาต้องโดนหงหญิงทำร้าย แต่ดีที่จี้กงเข้ามาช่วยเขาไว้ได้ทัน และสิ่งที่ทำให้หวงหยวนร่วมมือกับจี้กงเพราะเขาได้รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับหงหญิงที่หลอกใช้เขาตั้งแต่เมื่อตอนที่อาจารย์จี้กงได้ทำการถอนพิษให้กับชาวบ้าน จนตัวเองเริ่มมีพลังงานลมปราณที่ถดถอย หวงหยวนก็ได้ยินเสียงสั่นกระดิ่ง เพื่อให้อาการของชาวบ้านกำเริบขึ้นอีก เพื่อที่จะให้อาจารย์กลับไปรักษาชาวบ้านต่อจนหมดพลังลมปราณส่วนในเหตุการณ์ที่เมื่อหงหญิงได้โคมดูดวิญญาณไปแล้ว และเธอได้เข้ามาจัดการจี้กงกับหัวหน้ากองปราบต่อ เขากลับปล่อยพลังลมปราณกลับคืนให้กับอาจารย์แทนการดูดพลังออกไป รวมถึงในการจับตัวอาการเพื่อที่จะเผาทั้งเป็นหวงหยวนเองเป็นคนที่ทำให้ไฟที่ลุกขึ้นดับมอดลงและในเหตุการณ์ที่หวงหยวนเพิ่มพลังให้กับอาจารย์ก็ทำให้เขารู้ว่าการที่ปีศาจตัวนี้ต้องการปลอมตัวเป็นอาจารย์จี้กงก็เพียงเพราะว่าเขาอยากเป็นที่รักของชาวบ้านแต่ก็ทำให้อาจารย์ต้องเตือนเขาว่าดีชั่วอยู่แค่ความคิดของเราเท่านั้นอย่าให้ชื่อเสียงมาครอบงำถึงแม้ว่าชาวบ้านอาจจะมองเราผิดไปแต่นั่นก็เป็นแค่ช่วงเวลาเดียวและมันก็จะหายไป ในคืนนั้นหงหยวนถือโอกาสคืนพัดให้กับอาจารย์จี้กงเพื่อเป็นการบอกว่าเขาพร้อมที่จะเป็นตัวของเขาเองและอาจารย์ก็เฉลยความจริงให้กับหงหญิงได้รู้อีกว่าจริงๆแล้วชาวบ้านได้รับการถอดพิษมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ให้เห็นว่ามีอาการพิษอยู่เพื่อที่จะล่อหงหญิงออกมาหลังจากนั้นหงหญิงก็แปลงร่างเป็นมังกรยักษ์ไปพร้อมกับหงหยวนที่แปลงร่างเป็นมังกรขึ้นไปสู้กันด้านบนแต่ด้วยความที่เธอได้พลังจากโคมดูดวิญญาณไปแล้วทำให้เขาโดนเธอทำร้ายตกลงมาด้านล่างทำให้อาจารย์จี้กงต้องเข้ามาช่วยโดยการไล่ยันลูกประคำที่จะรัดตัวปีศาจตัวนี้แต่ก็เหมือนไม่สามารถทำอะไรเธอได้ ในเวลานี้ที่เขาโดนปีศาจหงหญิงยันร่างไว้กับพื้นแต่เธอไม่รู้ว่าในมือข้างหนึ่งของอาจารย์กำรูปปั้นที่เป็นร่างจริงของเขาไว้พร้อมกับพลังที่มากพอจนพลังนั้นส่งไปที่ตัวของเธอและทำให้ปีศาจหงหญิงลอยขึ้นไปด้านบนพร้อมกับที่อาจารย์สวดแผ่กุศลให้กับเธอแต่ถึงแม้ว่าตอนนี้เหมือนอาจารย์จะมีพลังลมปราณเท่าเดิมแล้วแต่หวงหยวนก็บอกว่าถึงแม้อาจารย์จะได้พลังกลับคืนมาแต่ก็ไม่สามารถเป็นเซียนได้อีกในอีกด้านหนึ่งนักบวชแต่ละคนร่วมใจกันส่งพลังที่ตัวเองบำเพ็ญเพียรให้กับอาจารย์จี้กงหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้บ้านเมืองสงบสุขเหมือนเดิมณที่ว่าการศาลประจำอำเภอไต่เท้าได้หันมาบอกกับอาจารย์จี้กงว่าหลังเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้เขาต้องดูแลบ้านเมืองให้ดีกว่าเก่าพร้อมกับยังต้องทำให้เกิดความเท่าเทียมกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงและผู้หญิงที่สามารถเป็นขุนนางได้ส่วนทางด้านหัวหน้าชุดจับกุมที่ในตอนนี้เธอได้หันมาแต่งตัวเป็นหญิงสาวในเครื่องแบบที่ควรจะเป็นพร้อมกับขอบคุณเขาที่ทำให้เธอได้ทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองเมื่ออาจารย์จี้กงเดินทางต่อไปเขาก็ได้เจอกับหงหยวนที่ในเวลานี้ใบหน้าของเขาได้ดูหล่อเหลาด้วยกุศลบุญที่เขาได้ช่วยเหลืออาจารย์และชาวบ้านที่ผ่านมาและหลังจากนี้ที่เขาจะขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์และติดตามอาจารย์ตลอดไปและหนังก็ตัดจบลง เป็นยังไงบ้างครับหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะครับขอบคุณครับ